อีกเรื่องโกรธเหมือนกันคุณผู้ชมครับเป็นวัยรุ่นชาย2คนครับโมโหปั้มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ถูกใช้เป็นกล้องวงจรปิดหลักฐานทำให้เขาถูกจับในคดียาเสพติดพกซามูไรมาเลยพกมีดดาบมาเลยครับไปฟันที่ตู้แคชเชียร์ที่ปั้มน้ำมันคือโกรธครับที่ทางปั้มน้ำมันแห่งนี้นำภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เคยไปส่งยาบ้าแล้วถูกตำรวจจับกุมโดยหลักฐานคือภาพจากกล้องวงจรปิดในวันนั้นก็เลยโกรธครับบุกมาทำลายข้าวของภายในปั้มน้ำมันจนเสียหายผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.แม่ระมาดในจังหวัดตากนี่แหละครับตำรวจก็แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าเป็นวัยรุ่นชาย2คนและรู้จักครับว่าเป็นใครที่ไหนยังไงนะก็เลยกดดันบอกให้ญาติญาติเนี่ยรีบนำตัวมาให้ตำรวจเถอะจะได้ถูกจับกุมดำเนินคดีเพราะว่ารู้ตัวกันทั้งหมดก็รู้ตัวจริงๆคุณผู้ชมโดนทนแรงกดดันไม่ไหวครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายมอบตัวกับตำรวจคนหนึ่งชื่อนายภัทรพลอายุ 21 อีกคนนายวรเมธอายุ 19 ก็ยอมรับนะบอกวันนั้นวันก่อเหตุดื่มเหล้ากันแล้วก็คิดได้ปั๊มเนี้ยเคยให้ข้อมูลเรากับตำรวจ
ครับ
โมโหกลับไปจัดการอีกรอบโดนไปอีกรอบหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นะโกรธนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ